สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของตระกูลคอร์เลโอเน่กันนะครับ จากที่เราได้ดูกันมาในมหากาพย์เจ้าพ่อตำนานคอร์เลโอเน่ ไม่ใช่แค่ภาพจำแก๊งสเตอร์ถือปืน แต่เป็นโลกของผู้ทรงอิทธิพลในชุดสูทแล้วก็ ข้อเสนอที่ปฏิเสธไม่ได้ที่เรารู้จักกันดี
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงแก่นเรื่องสำคัญนะคะ ทั้งเรื่องครอบครัว อำนาจ ความภักดี แล้วก็ การเสื่อมสลายทางศีลธรรม และโดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงของไมเคิล คอร์เลโอเน่จากคนดีสู่ เจ้าพ่อคนใหม่
ครับ เปิดเรื่องมาฉากงานแต่งงานลูกสาวนี่น่าสนใจมากเลยนะ ด้านนอกก็ดูมีความสุขดี เป็นครอบครัวใหญ่ แต่พอตัดภาพเข้าไปในห้องทำงาน ดอนวีโต้กำลังว่าความอยู่เลย มีคนมาขอความช่วยเหลือเรื่องลูกสาว
อือฮึตรงนี้มันสะท้อนวิธีของวีโต้มากๆเลยค่ะ คือเขาไม่ได้ใช้อำนาจแบบทื่อๆนะ แต่มันคือการสร้างเครือข่ายบุญคุณ อิทธิพล ความเคารพ อย่างที่เขาถามชายคนนั้นว่าทำไมถึงมาหาฉันตอนนี้ล่ะ ทั้งที่ไม่เคยเรียกฉันว่าสหายเลย อะไรแบบนั้น
ใช่ครับ คือใช้อำนาจผ่านบุญคุณก่อน ไม่ใช่ความรุนแรงนำ เข้าใจจังหวะของอำนาจจริง
ใช่ค่ะ รู้ว่าตอนไหนควรจะอ่อน ตอนไหนต้องแข็ง เป็นศิลปะการควบคุมเลยนะ
ๆ แล้วก็มีตัวละครสำคัญในคนหนึ่งไมเคิลลูกชายคนสุดท้องเลย คนนี้เป็นวีรบุรุษสงคราม ดูเหมือนจะไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจครอบครัวเลยนะ อยากมีชีวิตปกติกับเคอาดัมส์แฟนสาว
ใช่ค่ะ เขาดูเป็นความหวังที่จะหลุดพ้นจากวงจรนี้นะ แต่ลึกๆแล้ว มันก็อาจจะมีความขัดแย้งในใจเขาอยู่แล้วก็ได้
มีฉากที่เขาเล่าเรื่องตลกๆให้เคฟัง เรื่องหัวม้าในเตียงที่ครอบครัวไปคุยกับหัวหน้าสตูดิโอ
อืม เล่าเหมือนเป็นเรื่องขำๆ แต่จริง ๆ มันก็แฝงความน่ากลัวของอำนาจครอบครัวเขาไว้นะคะ
แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึง ตอนที่โซโลโซมาเสนอธุรกิจยาเสพติด วีโต้ปฏิเสธ บอกว่ามันจะทำลายภาพลักษณ์ ทำลายสายสัมพันธ์ต่างๆ ที่สร้างมา
การปฏิเสธครั้งนั้นแหละค่ะ ที่นำไปสู่การลอบยิงดอนวีโต้กลางถนนเลย พอดอนล้มลงนี่เหมือนเป็นชนวนเลยนะ จุดสงครามระหว่างตระกูลมาเฟียขึ้นมาทันที
ใช่ครับ แล้วช่วงที่พ่อบาดเจ็บ ซันนี่ พี่ชายคนโตก็ขึ้นมาคุมแทน แต่ซันนี่นี่เลือดร้อนมาก
ใช่ค่ะ ใจร้อนไม่สุขุมเหมือนพ่อ ซึ่ง ความใจร้อนนี่แหละที่ทำให้เขาพลาดท่า
สุดท้ายก็ถูกล่อไปติดกับแล้วก็โดนยิงตายอย่างโหดเหี้ยมเลย
การตายของซันนี่ก็ยิ่งผลักให้ไมเคิลต้องเข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้นไปอีกนะคะ
จากตอนแรกที่แค่ไปเยี่ยมพ่อที่โรงพยาบาลเฉยๆ แต่พอเจอแผนลอบฆ่าพ่อซ้ำอีกครั้ง ไมเคิลก็ตัดสินใจลงมือเองเลย ไปฆ่าโซโลโซกับตำรวจที่รับส่วยในร้านอาหาร
ฉากนี้นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของไมเคิลเลยนะคะ จากคนที่ไม่เคยจับปืนฆ่าใคร กลายเป็นคนที่ลงมือเองแบบเยือกเย็นมาก ยิงสองนัดเข้าที่หัว แปะๆ มันเหมือนสถานการณ์มันบีบให้เขาต้องกลายเป็นคนใหม่เลยนะ ต้องโหดเหี้ยมเพื่อปกป้องครอบครัว
แล้วก็ต้องหนีไปซิซิลีเลยนะ ไปแต่งงานใหม่ที่นั่น แต่โศกนาฏกรรมก็ยังตามไป ภรรยาใหม่เสียชีวิตจากระเบิดรถยนต์อีก
ค่ะ พอกลับมาอเมริกา ดอนวีโต้ก็แก่ลงมากแล้ว สุดท้ายก็เสียชีวิตอย่างสงบในสวนมะเขือเทศ
ก่อนตายเหมือนเขาก็ได้คุยกับไมเคิลมอบอำนาจให้ มีคำพูดประมาณว่า พ่อรู้ว่าแกไม่อยากเป็นแบบนี้ แต่โลกมันก็ไม่ได้ให้ทางเลือกกับคนดีเสมอไปสินะครับ
การสืบทอดอำนาจมันเกิดขึ้นแล้ว แต่ไมเคิลในฐานะดอนคนใหม่นี่ต่างจากพ่อเลยนะ เขาดูเย็นชา คำนวณทุกอย่างมากกว่า ใช้ความกลัวในการปกครอง ไม่เหมือนวีโต้ที่ยังมีความผูกพันทางอารมณ์อยู่บ้าง
จุดที่แสดงการเปลี่ยนแปลงและอำนาจของไมเคิลได้ชัดเจนที่สุด ก็คือฉากไคลแม็กซ์เลย ฉากพิธีล้างบาปหลานชาย
ใช่ค่ะ ฉากนั้นทรงพลังมาก ภาพตัดสลับไปมาระหว่างพิธีศักดิ์สิทธิ์ในโบสถ์กับลูกน้องของไมเคิลที่กำลังไล่กิบหัวหน้าตระกูลคู่แข่งทั้ง 5 ตระกูล
เก็บเรียบในวันเดียวเลยนะ เหมือนการประกาศอำนาจเบ็ดเสร็จ เป็นจักรพรรดิในคราบนักบุญจริง ๆ
มันคือการใช้ทุกอย่างเป็นเครื่องมือ แม้กระทั่งศาสนา เพื่ออำนาจของตัวเอง ไม่มีความลังเลเหลืออยู่แล้ว
แล้วก็มาถึงฉากจบที่ยังติดตาตรึงใจอยู่เลย ตอนที่เคถามไมเคิลเรื่องการตายของคาร์โล พี่เขย ไมเคิลก็หกหน้าตายเลย บอกว่าเปล่าผมไม่เกี่ยว
แต่แล้ววินาทีต่อมา ประตูก็เปิดออก มีคนเข้ามาโค้งคำนับ เรียกไมเคิลว่าดอนคอเลโอเน่ แล้วประตูก็ค่อยๆ ปิดลง กั้นเคออกจากโลกใบนั้นของไมเคิลไปเลย
เหมือนเป็นการตัดขาดจากตัวตนเดิม จากศีลธรรม จากความสัมพันธ์ทุกอย่าง
ใช่ค่ะ เขาเลือกแล้วที่จะยอมรับความโดดเดี่ยว เพื่อแลกกับการเป็นผู้กุมอำนาจสูงสุด
สรุปแล้วการเจาะลึกเรื่องราวของมหากาพย์เจ้าพ่อตำนานคอร์เลโอเนในวันนี้ ทำให้เราเห็นว่ามันเป็นมากกว่าหนังแก๊งสเตอร์จริง ๆ ครับ มันคือการสำรวจเรื่องครอบครัว ความภักดีที่มันซับซ้อน บิดเบี้ยว แล้วก็ การล่มสลายทางศีลธรรมเมื่ออำนาจมันเข้ามาเกี่ยวข้อง
มีข้อคิดที่น่าสนใจทิ้งท้ายนะคะ คือแม้ว่าไมเคิลจะไม่ได้เลือกเส้นทางนี้ตั้งแต่แรก แต่ดูเหมือนสถานการณ์แรงกดดันต่างๆ มันไม่เปิดโอกาสให้เขาเป็นคนธรรมดาได้เลย มันก็ชวนให้คิดต่อนะคะว่าชะตากรรม ทางเลือก หรือสถานการณ์ที่มันสุดขั้วจริงๆ เนี่ย มันมีผลกับการเปลี่ยนตัวตนของคนเราได้ขนาดไหน